สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ช่อง Ajarn A Channel นะครับก็จะมาพูดใน task ที่ 4 ซึ่งเป็น task สุดท้ายนะครับสำหรับตัวโดเมนที่ 3 นะครับในเรื่องของ Business Environment นะครับก็คือในหัวข้อที่ชื่อว่า Support Organization Change นะครับนั่นก็คือการสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงในองค์กรนั่นเอง แล้วก็เรามาดูซิว่าไอการเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นในโครงการ และก็องค์กรของคุณยังไงบ้าง โดยส่วนที่1นะครับใน task นี้นะฮะสิ่งที่เราจะต้องพิจารณานะครับก็ต้องมีการประเมินวัฒนธรรมองค์กรนั่นเองนะครับ Assess Organizational Culture นั่นเองนะครับก็คือเราต้องเริ่มต้นด้วยการสำรวจว่าวัฒนธรรมปัจจุบันขององค์กรเนี่ยว่ามีลักษณะยังไงบ้าง เราก็ต้องใช้เครื่องมือ จะต้องทำ survey questionnaire แบบสำรวจนะครับหรือแม้กระทั่งการสัมภาษณ์หรือเพื่อเก็บข้อมูล ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าสมมติว่าบริษัท A เนี่ยอาจจะได้มีการทำสำรวจออนไลน์ก็ได้ เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าพนักงานมีความคาดหวังอย่างไรต่อสภาพแวดล้อมการทำงานที่เปลี่ยนไปนั่นเอง พอเราประเมิน culture ได้แล้วนะครับในส่วนที่ 2 เราก็จะต้องมีการประเมินเหมือนกันจะประเมินผลกระทบว่าการเปลี่ยนแปลงต่อโครงการเป็นยังไงบ้าง ก็คือ evaluate impact of organizational change to project and determine required action นั่นเอง ก็คือเราต้องวิเคราะห์ว่าการเปลี่ยนแปลงในองค์กรมีผลกระทบต่อโครงการของเราปัจจุบันยังไงบ้าง เราก็อาจจะต้องมีการกำหนด action หรือการดำเนินการที่จำเป็นเพื่อรับมือกับผลกระทบเหล่านั้น ยกอย่างเช่นนะฮะถ้าเรามีโครงการอันนึงนะครับที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง scope of work ของโครงการ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายใหม่ขององค์กรที่เน้นความยั่งนโยบายคือ organization ต้องการ sustainable ดังนั้นเขาอาจจะต้องมีการเปลี่ยนวิธีการยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราต้องการที่จะ adapt ในการทำ agile mindset เข้ามา และสิ่งหนึ่งก็คือการที่จะต้อง daily stand up ดังนั้นเรากำลัง manage project อยู่ จะต้องมี daily stand up เพื่อให้เข้าใจกันเนี่ยมันก็คือการ evaluate และ action บางอย่าง ส่วนในหัวข้อสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าการประเมินผลกระทบของโครงการต่อองค์กร evaluate impact of the project อันแรกเป็น of the organizational นะครับ อันนี้ก็คือเป็น evaluate impact of the project to the organization and determine required action เหมือนกัน เหมือนคล้ายๆกันแต่ต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่า impact กับองค์กร แล้วก็ impact ต่อโปรเจกต์แล้วเราก็ต้องพิจารณาว่าโครงการของคุณเนี่ยมีอิทธิพลต่อองค์กรในด้านใดบ้าง เราดูซิว่าแผนการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมผลลัพธ์ที่เป็นบวก และลดผลกระทบเชิงลบ ตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะมีโครงการหนึ่งได้นำการพัฒนาทักษะของพนักงาน และก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของทีมเห็นไหมมันก็คือว่าองค์กรมันมีการเช็คในการพัฒนาหาคนที่มี competency หรือทักษะดีๆ แล้วมันก็จะช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของทีมทำให้โปรเจกต์ดีมันมีการ evaluate ทั้งโปรเจกต์แล้วก็องค์กร งั้นสรุปแล้วนะครับว่าการที่เราเข้าใจและการสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงในองค์กรนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็จะช่วยให้โครงการของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ และส่งผลดีต่อองค์กรในระยะยาว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ติดตามช่อง Ajarn A Channel นะครับมันมีคลิปใหม่ๆอยู่ทุกวันนะครับก็วันนี้อาจารย์ A สวัสดีครับ